เวลานี้พวกเราก็ได้แล้วได้ความเป็นเลิศในทางเป็นผู้มีศีล เพราะเป็นอากัปกิริยาที่เป็นปกติไม่ทุรนทุรายกระดนทุรนทุรายกระวนกระวายไม่ ไปเบียดเบียนไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ล่วงประเวณีกรรมพูดปลดมดเท็จดื่มสุรายาเมา ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเป็นผู้มีศีลาหนักแน่น คือศีล เป็นผู้มีความหนักแน่นใน วิธีปฏิบัติ จากนั้นก็เอา ความนิ่งความสงบอากัปกิริยาที่มันนิ่งแล้วนี้ มา ชำระชะล้างธุลีออกจากจิตจากใจ ด้วยมีความ สำคัญมั่นหมายอำนาจของสติ สติซึ่งเป็นปัจจุบันธรรมตั้งขึ้นมาเดี๋ยวนี้กิเลสมันจะเหนียวแน่นแก่นวัฏฏะแค่ไหนมันก็พังกลืนลงตอนนี้ เห็นได้ชัดอายัมพทันตา เรากำลังฟุ้งซ่านแค่ไหนก็เถอะ คิดปรุงแต่งฟุ้งซ่านพอตั้งสติขึ้น จิตกับสติเป็นอันเดียวกัน เป็นหนึ่งขึ้นมาตอนนี้ลืมเรื่องนั้นทันที เรื่องที่กำลังคลุกรุ่นวุ่นวายแทบจะว่า เป็นไฟปลายกันเผา ลมจิตใจของเจ้าของด้วยความสำคัญ คิดว่าเรื่องนั้นก็คิดได้คิดนึกก็คิดได้คิดตรึกตรองมันเผาไหม้เจ้าของยังไม่รู้ตัวว่าไฟไหม้กรุงลงกาอันยังมันกรุงลงกา เออไฟภูเขามันไม่ภูเรามันไม่ตัวเราเวลานี้เพราะอะไรเพราะความสำคัญผิดคิดว่าสิ่งที่เจ้าของ อะไรอาวรณ์ผูกพันอยู่ลัน เหมือนความเป็นจริง ที่แท้ก็แค่อตีตารมณ์ อารมณ์เรื่องนั้นความโศกอารุณเศร้าโศกพิร่ำพิไรรำพันเรื่องอย่างนั้น เรื่องความ สิ้นไปหมดไปของทรัพย์สมบัติจากเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง มันวิบัติฉิบหายมันมันไม่ได้ มาหมดมาสิ้นแล้วแล้วเรา มันไปมันก็ไปแล้ว เรื่องเป็นเรื่องตายเรื่องวิบัติฉิบหายเรื่องความวิปโยคพลัดพรากเป็นไปแล้วผ่านมาแล้วแต่อุ่นขึ้นมาในตอนนี้ มันก็มาเผารมจิตใจของเรากระทบกระเทือน ว้าวุ่นขุ่นมัวหยุดปัจจุบัน พอเราตั้งสติเพราะเราจะบำเพ็ญธรรม ธรรมะที่เราตั้งก็คือสติธรรมพอจิตมีสติ เรื่องนั้นกำลัง เดือดพับๆอยู่ก็อันตรธานหายสาบสูญไปจากจิตจากใจนั่นเป็นอายัมพทันตา สามารถที่จะบรรเทาได้จริงสามารถที่จะตัดรอนบันทอนบรรเทาโทษ กลายเป็น เป็นความเป็นปกติไม่มีขึ้นไม่มีลงไม่มีรักไม่มีชังไม่ได้หวั่นไหว เป็นแต่เพียงเราทำไม่ได้เป็นปริเฉทประหาร เผลอแป๊บเดียวมันก็กำเริบมาใหม่เพราะมันเก่งมันเป็นเจ้าโลก เราน่ะเป็นผู้ท้าชิง สังขตธรรมเหล่านั้นเป็นเจ้าโลก เป็นผู้ครองโลกครองจิตครองใจครอบงำจิตใจของเรา มันเก่งมาก ยอมรับว่ามันเก่งแต่มันเก่งไม่สู้พระธรรมนี่ เรามีพระธรรมก็คือศรัทธาธรรม ศรัทธาธรรมสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรมเพื่อวิมุตติธรรมเรามี ธรรมเหล่านี้ กิเลสมันไม่มีของเหล่านี้มันมีแต่ของดั้งเดิมคือราคะคิโทสะคิโมหคิ ฟืนไฟสามกองนี้มันมีต้นตอต้นทุนของมัน มันมีแล้วมันมี เครื่องไม้เครื่องมือไหมล่ะมันมาเอาเครื่องมือของเราด้วยซ้ำมันมาเอาอายตนะเอาอินทรีย์ของเราเนี่ย ไปกำเริบ ไปสร้างเหตุให้โกรธ ผลของความโกรธโกรธาเกลี้ยโกรธเป็นของภายในยังไม่แล้ว มันไปก่อเวรก่อกรรมก่อฟืนก่อไฟด้วยการไป ลักไปขโมย ไปเข็นฆ่า สัตว์ชนิดต่างๆ ไปลักไปขโมยเป็นไปล่วงไปนิกรรมไปพูดปลดมดเท็จดื่มสุรายาเมามันมาอาศัยขันธ์ของเรานี่ด้วยซ้ำ มันมี มาเองไหมล่ะมันมาอาศัยของเราแล้วนะห้ามมันบัน ตัดรอน ทำโทษให้แก่เรา มันทำแล้วมันก็หัวเราะเยาะเย้ยเย้ยหยันเราว่าเราน่ะไม่เป็นท่า มันเก่งกว่าเรา นั่นแหละเราถึงว่า อเนจอนาถไหมล่ะ มันเก่งก็ยอมรับว่าเก่งแต่มันเก่งสู้พระธรรมไม่ได้พระธรรมที่เราถืออยู่ล้านเหนือกว่ามัน สามารถที่จะข่มเหงชำระชะล้างมันได้แค่สติธรรมก็คิดดูสิ ยังไม่ถึง สมาธิธรรมปัญญาธรรมด้วยซ้ำ แค่สติธรรมตั้งสติขึ้นมันตกไปนอกโลกธาตุนู่น กูไม่กลับนะถ้าเราไม่อาลัยอาวรณ์มันเรียกมันกลับมาเฉยๆอาลัยอาวรณ์ อาลัยอาวรณ์คิดดูสิ มันไปไหนแล้วแต่มันเราน้ำหนาวมาโน้มน้าวมาเป็นปัจจุบันในขณะที่เรื่องนั้นผ่านมาเป็น เดือนเป็นปีแล้ว เอากลับมาอุ่นขึ้นมาเวลานี้ก็ทุกเวลานี้ ชอบนักชอบหนานะชอบหาเรื่องให้เจ้าของทุกข์ อยู่นี่ไม่ว่าดีตีมือตีไม้ตีมือมันบ้างสิ นั่นล่ะมันขนองจิตขนองใจ มันขนองไม้ขนองมือหาขวากหาหนามให้เจ้าของ ทำร้ายทำลายเจ้าของด้วยฟืนด้วยไฟสามกองนี้โลภโกรธหลง ความรู้คืออะไร เบิกทางเปิดทางด้วยคำว่าสติ สติสัพพโสติยาสติจำเป็นในกิจทั้งปวง ศีลธรรมก็อาศัยสติ สมาธิธรรมก็อาศัยสติปัญญาธรรมก็อาศัยสติ แหวกว่ายขึ้นสู่วิมุตติธรรมอาศัยสติทั้งนั้น เป็นเครื่องเบิกทางจนทั้งกลายเป็นมหาสติ จะได้เห็นได้ชัดในภาคปฏิบัติ ไม่มีทีเผลอนะเห็นไหม ไม่รู้จักคำว่าตั้งสติหรือไม่ตั้งสติมันเป็นอันเดียวกันกับจิต ไม่มีช่องทางเข้ามาได้เลยกิเลสนั่นนะ หมุนเต้วเป็นธรรมจักรมันจะมีเข้าช่องไหน หมุนติ้วเป็นธรรมจักรอย่ามาขวากขวากหนามอย่ามาแตะอย่ามาใกล้อาสวะทั้งหลายอย่ามาใกล้ มันหลบ เห็นได้ชัดในทางองอาจกล้าหาญของสติผู้มี จิตมีมีสติเป็นมหาสติ จากนั้นก็เครื่องมือของมันคืออะไรคือมหาปัญญาคู่กัน พอมหาสติมีมหาปัญญามา เป็นความรู้รู้รอบขอบชิดรู้ยิ่งเห็นจริงตัดรอนตัดรอน เหมือนเครื่องบด หมุนมากี่รอบบดมากี่รอบจนแหลกละเอียด ไม่มีชิ้นดี ไม่มีส่วนใดที่จะมาปฏิปต่อพอที่จะมาเป็นภาวะเป็นภพเป็นชาติ ไม่มี มันกุดมันด้วนโดนตัดรอนบันทอนบรรเทาไปหมด นั่นแหละละเลงไปละเลงไปไปจนว่า อะไรเป็นอะไรไม่มีส่วนอันเป็นที่รักส่วนอันเป็นที่ชัง มีแต่เพื่อรู้ เพราะประกาศ ตัวตนขึ้นมาเห็นได้ชัดก็คือความรู้ รู้ในปัจจุบันนั่นแหละว่ามีแต่ความสิ้นความเสื่อม ไม่มีส่วนไหนพอที่จะมาประดับประดาพอที่จะมาอยู่ให้เราเชยชม มันมีส่วนไหนที่มาให้เราเชยชมบ้าง หายใจเข้าหายใจออกฟอดฟอดแฟดแฟดอยู่เวลานี้ส่วนไหนบ้างล่ะเอา ถ้าจะว่าเมื่อเช้าเนี่ยเป็นเราแล้วตอนนี้ล่ะเราเป็นอะไรแล้วพรุ่งนี้ล่ะ มีแต่ความสิ้นความเสื่อม ปรากฏชัดโดยความเป็นอตีตารมณ์